สวัสดีค่ะ Hello 大家好，今日嚟整早餐俾大家睇。วันนี้จะมาทำอาหารเช้าเป็นขนมปังทอดนะคะ เรามาดูเครื่องกันเลยจ้า เครื่องของเราก็จะมีข้าวโพด ใส่ข้าวโพดเข้าไปนะคะ 粟米 炸麵包 粟米 火腿 ใส่แฮมเข้าไปนะคะ แฮม ตัดก่อนนะคะ 有火腿 切先 ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ นะคะ สูตรนี้ก็จะเอาไปชุบไข่แล้วก็ชุบเกล็ดขนมปังนะคะ 呢個咧就係要嚟染呢個雞蛋同埋麵包糠要嚟炸㗎。 โอเค 蟹柳 ปูอัด เราจะใส่ปูอัดเข้าไปด้วยนะคะ ฉีกปูอัดเข้าไปด้วยนะคะ ใส่ปูอัดเข้าไปด้วย ใส่ปูอัดเข้าไปด้วยจ้า 放啲蟹柳落去，好簡單嘅吓，今日放啲沙律醬落去。ทีนี้เราจะใส่มายองเนสเข้าไปนะคะ ใส่มายองเนส มายองเนสก็จะเป็นรสหวาน 呢個甜啊 ใส่มายองเนสเข้าไปนะคะ โอเค มายองเนส คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เครื่องไม่มีอะไรมากมาย จะมีแค่นี้นะคะ ข้าวโพดก็จะมีรสหวาน เราใส่มายองเนสเข้าไปนะคะ โอเค พักไว้ก่อน เราก็จะมีชีส เรามีชีสนะคะ 芝士 เกล็ดขนมปัง 麵包糠 แล้วก็มีไข่ไก่นะคะ เราจะใส่ไข่ไก่ เราจะชุบด้วยไข่ไก่นะคะ 兩隻蛋 要嚟染嘅。เกล็ดขนม ไข่ไก่นี่เราจะเอามาชุบ จะมาชุบนะคะ ไข่ไก่สองฟองไม่พอ สามฟอง โอเค 兩隻唔夠，落三隻啦。ตีให้เข้ากันนะคะ เอาพักไว้ก่อน ขนมปังนะคะ เราจะทำแค่สองชิ้นพอ สองชิ้นก็จะเป็นสี่ชิ้นขนมปังนะคะ ที่ก็แคบไปหน่อยนะคะ โอเค ที่แคบไปหน่อย ทีนี้เราก็จะมาโรล กดนะคะ งะยังงะคือยังฮะ นี่เราก็ใส่ไส้ลงไปเลยนะคะ ใส่ไส้ลงไปเลย ใส่ไส้ลงไปเลย ใส่ไส้ลงไป จากนั้นเราก็ใส่อีกแผ่นหนึ่งลงไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาถ้วยดูถ้วยพอดีหรือเปล่า ถ้วยใหญ่ไปหรือเปล่า เอาถ้วยมาประคบ แล้วก็ตัดนะคะ 攞啲碗嚟整個定型啊，咁啊切啦。定型咁啊切細。 เราไม่เอาด้านข้างนะคะ จากนั้นก็เปิดออกมาก็จะได้แบบนี้ ทีนี้ก็เอาไปชุบไข่ ทีนี้ก็เอามาชุบไข่นะคะ ชุบไข่เสร็จก็เอาไปชุบขนมปัง เกล็ดขนมปังนะคะ ชุบไข่เสร็จก็เอาไปชุบกับเกล็ดขนมปัง ชุบกับเกล็ดขนมปังเลยจ้า เดี๋ยวทำอีกชิ้นหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวทำอีกชิ้นหนึ่ง 整多個㗎，整多個。 ห้องครัวเล็กมากเลยนะคะ โอ้ย ลืมไปจ้า ลืมใส่ชีส เดี๋ยวทำให้ดูนะคะ เดี๋ยวทำให้ดู โอเค ลืมใส่ชีสค่ะ อันนี้แผ่นนี้ไม่เอานะคะ แผ่นนี้ไม่เอาแล้ว เอาไว้ก่อน แผ่นนี้เอาไว้ก่อน ลืมใส่ชีส 唔記得落芝士，再嚟過，再嚟過。ลืมใส่ชีสรีบไปหน่อยนะคะ โอเค ยังมีเครื่องอยู่ ยังมีเครื่องอยู่ ไม่เป็นไรนะคะ ใส่อันนี้เข้าไป ลืมใส่ชีส ลืมเลยรีบไปหน่อยนะคะ ใส่เครื่องเข้าไป โอเค ใส่ชีสเข้าไปนะคะ ลืมใส่ชีสตะกี้นี้ขออภัยด้วยนะคะ ใส่ชีสเข้าไป โอเค ประมาณนี้ ทีนี้ประกบอีกด้านหนึ่ง เอานี่เลยนะถ้วยนะคะ 唔記得落芝士啊，頭先唔好意思，ลืมใส่ชีสจ้า โอเค เดี๋ยวค่อยมาชุบ เดี๋ยวค่อยมาชุบนะคะ ทำวันนี้ก่อน ใส่ชีสไปแล้วมันก็จะอร่อยนะคะ ใส่ชีสไปแล้วเอาไว้นี้ก่อน เดี๋ยวลืมอีก ลืมใส่ชีสต้องใส่ชีสไม่ใส่ชีสก็จะไม่อร่อย เอาทำอีกให้ดูอีกนะคะ ยังดีที่มีขนมปังยังเหลืออยู่ โอเค ไส้ก็ยังมีอยู่นะคะ โอเคนะคะ รีบไปหน่อยจ้า ใส่ไส้เข้าไปนะคะ ใส่ไส้เข้าไป ไส้ก็พอดีเลยนะคะ พลาดไปแล้วหนึ่งอัน รีบไปหน่อย จากนั้นก็ใส่ชีสเข้าไป มันจะอร่อยอยู่ตรงที่ชีสนี่แหละจ้า ใส่ชีสเข้าไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ ลืมใส่ชีสก็ประกบอีกข้างหนึ่งประกบอีกด้านหนึ่งใส่ลงไป อ้าวถ้วยนี้เลย เราก็อุ่นเลยเจ๊งก็แต่งเหย่งอ่ะ เราก็อุ่นเลยเจ๊งก็แต่งเหย่ง เราประกบอีกด้านหนึ่งแล้วก็หั่นเลยนะคะ โอเคได้แล้ว โอเคได้แล้วก็ประมาณนี้ อันนี้แตกไปแล้วหนึ่งอันนะคะ อันนี้แตกไปแล้ว แตกไปแล้วหนึ่งอัน โอเค ประกบแค่นี้พอ เอาแค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยจ้า ทีนี้เราก็จะมาชุบไข่ ชุบไข่นะคะ ชุบไข่ ชุบไข่ ชุบเกล็ดขนมปัง จะทอดให้ดูแค่ชิ้นเดียวพอนะคะ นี่จ้ะ ชุบเกล็ดขนมปังนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาทอดกันเลยจ้ะ มาจะใส่ลงมาน้ำมันลงไปทอดนะคะ น้ำมันไม่ร้อนมากนะคะ เราก็จะใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำมันอย่าร้อนมากนะคะ ใส่ลงไป 啲油唔好太熱啦，放落去，放落去炸。 กลับอีกข้างหนึ่งนะคะ โอเค เสร็จแล้วจ้า ใส่จานได้เลยนะคะ สวยงามค่ะ นี่จ้ะ สวยงามนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้า 多謝大家收睇。